สวัสดีค่ะ สวัสดีชาว Bravo Trade Academy ทุกท่านนะคะ วันนี้วันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคมแล้วนะทุกคน อีกไม่กี่วันเราก็จะสิ้นเดือนกันแล้วใช่ไหมคะ แล้ววันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา มีใครไปทำอะไรบ้างคะ มีใครได้หยุดพักผ่อนบ้าง หรือว่ามีใครไปเที่ยว หรือว่ามีใครอยู่กับบ้านนี่แหละ แต่ว่านั่งทบทวนบทเรียนอยู่บ้างคะ เออ ลองพิมพ์คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะคะ ว่าเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย แต่ละคนทำอะไรกันบ้างนะคะ แต่สำหรับเรานะคะ สำหรับฟิล์มเอง หรือว่าทีม Bravo เองนะคะ เมื่อเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะ เราได้ไปเข้าร่วมสัมมนาสัมมนาหนึ่งนะคะ เรียกได้ว่าเป็นแคมป์ดีกว่า เออ ไม่อยากเรียกสัมมนานะคะ เรียกว่าเป็นแคมป์ดีกว่านะคะ ชื่อว่า Ice Seminar นั่นเองนะคะ ของครูเชษฐ์ราชาคริปโตนะคะ สัมมนาเนี้นะคะจะบอกว่าโห คือมันสามารถปลุกพลังของฟิล์มขึ้นมาได้แบบโห เหมือน เหมือนครูเชษฐ์แบบจุดไฟแล้วก็โยนใส่อะ <laughs> นึกออกไหมแบบโอ้โห แต่ละคนนี่แบบไฟลุกท่วมตัวมากเลยนะคะ ทำให้พอเรากลับมาจากแคมป์อะค่ะ โอ้โห คือ เป้าหมายของเราชัดเจนมากยิ่งขึ้น แล้วทุกๆวันที่เราตื่นมาค่ะ เรารู้แล้วว่าเราจะต้องทำอะไร แล้วมันมีพลัง มันมี energy มันมี passion มากขึ้น ตอนที่อยู่ในสัมมนาเนี่ย ถ้าเกิดว่าใครได้ไปนะคะ ทุกคนน่าจะมีอาการเดียวกันก็คือ หุยไม่ได้แล้ว รอไม่ได้ คือ เนี่ย ถ้าออกจากสัมมนาไปนะ ฉันจะอยากทำอันนี้นี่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  คือเราเห็นเลยว่า list ที่เราจะต้องทำอ่ะ เพื่อไปถึงเป้าหมายที่เราตั้งไว้อ่ะ มีอะไรบ้าง แล้วเรารอช้าไม่ได้ ฉันแบบ อยากที่จะทำมันเดี๋ยวนี้เลย ไม่อยากจะเสียเวลาแม้แต่วินาทีเดียวเองนะคะ ก็จริงๆแล้วเรื่องนี้นะคะ ฟิล์มกับก๊อฟ แล้วก็พี่เต้ยใช่ไหมคะ เมื่อวันอาทิตย์นะคะ พอจบจากแคมป์ปุ๊บนะคะ ก็ไปนั่งทานข้าวกันใช่ไหมคะ แล้วก็ได้ไอเดียอะไรดีๆ ที่อยากจะแบ่งปันให้ทุกคนในหน้าเพจนะคะ ซึ่งก็ไลฟ์เอาไว้นะคะ เมื่อวันอาทิตย์ถ้าเกิดว่าใครได้ดูนะคะ ถ้าเกิดว่าชอบนะคะ อย่าลืมแบ่งปันกดแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ดูแนะนำต้องไปดูนะคะ ต้องไปดูนะคะ ก็เป็นสิ่งที่ฟิล์มได้จากในแคมป์ แล้วก็เอามาแบ่งปันให้ทุกคนต่อนั่นแหละนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากรู้ว่าในสัมมนามีอะไรแล้วเราได้อะไรมาบ้างนะคะ ก็อย่าลืมไปดูไลฟ์นั้นกันนะคะ โอเค ทีนี้ค่ะ แน่นอนมาเจอหน้าฟิล์มก็ต้องมาพร้อมมุมมองทองคำวันนี้ใช่ไหมคะ อ่า เราจะเห็นว่าทองคำในวันนี้นะคะ ย่อตัวลงมาแบบโอ้โหไหล ไหลมาเรื่อยๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกราฟกันดีกว่าค่ะ ว่าวันนี้เราจะเทรดยังไงค่ะ โอเคค่ะทุกคนเรามาเริ่มจากใน time frame day time frame ที่ใหญ่สุดกันก่อนเลยนะคะ ดูก่อนว่าเมื่อวันศุกร์ที่แล้วเนี่ย แท่งเทียนเขาปิดลักษณะเป็นแบบไหนนะคะ อ่ะ เปิดมานะคะ โอ้ แท่งของเมื่อวันศุกร์นะคะ ปิดเป็นลักษณะแบบ เออ อย่างเงี้ยทุกคน ปิดเป็นลักษณะที่แบบราคาเปิดราคาปิดอยู่ใกล้ๆกันนะคะ แล้วก็มีการสวิงขึ้นสวิงลง แต่ทางนี้ทางนั้น คีย์ที่อยากจะชี้ให้ดูนะคะ ทุกคนเห็นแนวต้านอันนี้ไหมคะ นี่ นี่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 นะคะ ตรงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ เปลี่ยนสีดีกว่านะคะ ทุกคนจะได้เห็นชัดขึ้นนะคะ แนวต้านนี้ค่ะ ลองดูซิว่ามันอยู่ที่ราคาเท่าไหร่ หนึ่งเก้าหกศูนย์ นะคะ เราจะเห็นว่าเมื่อวันพฤหัสและวันศุกร์ ราคาเนี่ยได้ขึ้นไปทดสอบที่ หนึ่งเก้าหกศูนย์ แต่ไม่สามารถที่จะยืนเหนือได้ โอเคไหมคะ เห็นใช่ไหมคะ ทดสอบนะ แต่ยืนเหนือไม่ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราย่อยลงมานะคะ ใน time frame สี่ ชั่วโมง ไอ้กรอบสีแดงๆเนี่ยที่ฟิล์มตีเอาไว้นะคะ มันคือ supply zone drop base drop นะคะ ถ้าใครเข้าสัมมนาเทคนิคเทรด demand supply ถ้าไม้ตายพันล้านนะคะ ก็จะเห็นที่เดียวกันว่า เฮ้ย ตรงนี้แหละ มันมี supply zone อยู่นะคะ ซึ่งราคาเนี่ยขึ้นมา test แล้วไม่สามารถที่จะชนะ supply นี้ไปได้ รวมถึงไม่สามารถที่จะขึ้นไปยืนเหนือแนวต้าน หนึ่งเก้าหกศูนย์ ได้ด้วยนะคะ และราคาเนี่ยก็ปรับตัวลงมานะคะ ทีนี้ค่ะ เมื่อเช้าเนี่ยในห้อง Telegram เราได้เข้าเทรดกันไปหนึ่งรอบใช่ไหมคะ ซึ่งเราอ่ะโดน เอส แอล ไปแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวพิมจะเล่าให้ฟังว่าทำไมนะคะ ฟิล์มถึงส่งสัญญาณให้ทุกคนเข้าเทรดตรงนั้นนะคะ คือมันเป็นอย่างนี้ค่ะ เราจะเห็นว่าเมื่อวันพฤหัสเนี่ยราคาเนี่ยปรับตัวขึ้นมาแบบนี้ใช่ไหมคะ ราคาปรับตัวขึ้นมายก high ยก low ฟึบ นี่เห็นไหม ยก high ยก low มาได้เรียบร้อยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ราคายังไม่หลุดแนวรับเนี้ยค่ะ หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ นะคะ ถ้าราคายังไม่หลุดแนวรับ หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ ตรงนี้มีโอกาสที่ราคาจะปรับตัวขึ้นต่อนะคะ ซึ่งเมื่อวันศุกร์เนี่ยเราได้ buy กันไปใช่ไหมคะ เราเราได้ buy กันไปนะคะ ตั้งแต่ตรงไหนเอ่ย อ่ะ เดี๋ยวพามาดูย้อนย้อนของเมื่อวันศุกร์ก่อนนะคะ ซึ่งเมื่อวันศุกร์เนี่ยก็บอกเลยว่าเป็นศุกร์หรรษาใช่ไหมคะ หลายๆคนเนี่ยสามารถที่จะทำกำไรกันไปได้นะคะ น่าจะเป็น demand ใน สามสิบ นาที อ่า นี่นี่นี่เจอแล้ว นี่นะคะ demand ใน time frame สามสิบ นาทีนะคะ ซึ่งเราเนี่ย buy กันไป สอง รอบใช่ไหมคะ รอบแรกเนี่ย พิมไม่แน่ใจว่าราคาเท่าไหร่นะคะ แต่รู้สึกว่าจะเป็นตรงนี้ นี่นี่นี่จำได้แล้วจำได้ นี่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 เลย หนึ่งเก้าห้าสาม นะคะ หนึ่งเก้าห้าสาม หนึ่งเก้าห้าสี่ เออจำได้แล้วนะคะ จุดนี้ค่ะที่เรา buy กันจังหวะแรกนะคะ ซึ่งเรา buy กันขึ้นมาเนี่ย หกร้อย จุดเก็บทำกำไรเรียบร้อยนะคะ win ไปแล้วนะหนึ่งรอบ ซึ่งเราเก็บทำกำไรที่ตรงนี้ที่ หนึ่งเก้าหกศูนย์ พอดีเลย ซึ่งฟิล์มบอกทุกคนว่าโอเคนะ ถ้าเรา buy มาแล้วถึง หนึ่งเก้าหกศูนย์ แล้วมันไม่สามารถที่จะชนะขึ้นไปได้ หนีก่อนเด้อไม้ buy ของเรานะคะ เพราะถ้ามันไม่ชนะมันมีโอกาสที่จะกลับตัวลงมาอีก แล้วเราค่อยหาจังหวะในการ buy ที่ หนึ่งเก้าห้าศูนย์ อีกครั้งหนึ่งนะคะอ่ะแล้วทีนี้เนี่ยราคาชนะไม่ได้ ชนะ หนึ่งเก้าหกศูนย์ ไม่ได้จริงๆนะคะ แล้วก็ย่อลงมาใหม่นะคะ ซึ่งเราก็หลายๆคนนะคะ เข้าเทรดใหม่ที่ตรงนี้ นี่ หนึ่งเก้าห้าศูนย์ นะคะ หนึ่งเก้าห้าศูนย์ เป๊ะเลย แล้วราคาเนี่ยก็เด้งนะคะ ราคาเนี่ยก็เด้งขึ้นมานะคะ ซึ่งจังหวะที่เด้งขึ้นมาเนี่ยค่ะ ก็บวกมาอีกประมาณ ห้าร้อยถึงหกร้อย จุดนะคะ ก็แจ้งทุกคนเหมือนเดิมว่าเก็บกำไรเด้อ ถ้ามันไม่ชนะ swing high ก่อนหน้านะคะ เหตุการณ์เมื่อวันศุกร์เป็นอย่างนี้ เห็นไหมว่าปุ๊บ เรา buy ปุ๊บ ไม่ชนะ ใช่ไหมคะ ยืนเหนือแนวต้านไม่ได้ ลงมาอีก buy อีกปุ๊บ ขึ้นมาไม่ชนะ swing high ก่อนหน้า เนี่ย swing high เนี้ย มันไม่ชนะ มันก็เลยปรับตัวลงต่อ แล้วรอบเนี้ย ที่ลงรอบที่สามก็คือทะลุ Demand Zone แรกของเราออกไปนะคะ ทะลุ Demand Zone นี้เรียบร้อยนะคะ แต่ทีนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยู่ในห้อง Telegram เนี่ยจะรู้ว่าเรามีสองโซนที่เรารอเทรด buy กันเมื่อวันศุกร์ใช่ไหมคะ ราคาเนี่ยลงมาสัมผัสถึงโซนที่สองนะคะ ซึ่งจุดเนี้ยฟิล์มไม่ได้ส่งสัญญาณให้ทุกคนเข้าเทรดแล้วนะคะ เพราะว่าเราอ่ะเข้าเทรดกันไปสองรอบแล้วนะคะ เข้าเทรดกันไปสองรอบแล้ว ซึ่งนักเรียนในคอร์สเนี่ยได้เข้าเทรดกันนะคะ เพราะมันมีสัญญาณบางอย่างนะคะ หลายๆคนเนี่ยก็ได้ buy มาใช่ไหม buy มาจากแถวๆนี้เลยนะคะ หนึ่งเก้าสี่ห้า นะคะ แล้วก็กำไรกันไปนะคะ เป็นพันจุดในรอบที่สามนั่นเองนะคะ เราจะเห็นว่าเฮ้ยราคาเนี่ยตอนที่มันขึ้นมารอบที่สามเนี่ยค่ะ มันทำอะไรบางอย่าง อ่า เดี๋ยวชี้ให้ดูปุ๊บ นี่เห็นไหม ก่อนหน้านี้นี่ทำ high low ต่ำลง ต่ำลง ต่ำลงเรื่อยๆใช่ไหมคะ แต่รอบนี้คือเออ มีแรงขาย เอ้ย มีแรงซื้อกลับมาค่อนข้างเยอะแล้วทำ high ชนะ high ก่อนหน้าได้แบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นไอ้ไม้ที่ฟิล์มให้ทุกคน buy เมื่อเช้าเนี่ยค่ะ มันมีเหตุผลมาจากตรงนี้แหละว่า มันมีโซน คิว เอ็ม นะคะ มันมีโซน คิว เอ็ม อ่ะ กาง คิว เอ็ม ให้ทุกคนดู ฟ้าบ นี่กางขึ้นมานี่นะคะ โซน คิว เอ็ม ที่เรา buy กันเมื่อเช้านะคะ ราคาจะอยู่ตั้งแต่จริงๆเนี่ยอยู่ตั้งแต่ หนึ่งเก้าห้าศูนย์ นะคะ จนมาถึง หนึ่งเก้าสี่เจ็ด แถวๆนี้ ซึ่งสัญญาณที่พิมพ์ส่งให้ทุกคนนะคะ ก็คือเข้า buy นะคะ ที่ หนึ่งเก้าสี่เจ็ด นะคะ จนถึงขอบล่างสุดเลยนะคะ อ่ะ นี่นะ นอกจากมันมี คิว เอ็ม ตรงนี้นะคะ มันยังมี demand ด้านล่างอีกไงนะคะ demand เนี่ยค่ะทุกคน ซึ่งมันเป็นสองโซนที่ซ้อนกันอยู่ โอเคไหม มันเป็นสองโซนที่ซ้อนกันอยู่นะคะ จุดที่พิมพ์ให้ buy นะคะ buy ตั้งแต่ หนึ่งเก้าสี่เจ็ด ใช่ไหมคะ จนถึงโซนด้านล่างเนี่ย หนึ่งเก้าสี่สี่ หนึ่งเก้าสี่สาม นะคะ อ่ะ แถวแถวนี้นะคะ buy ไป แต่เราโดน เอส แอล ทุกคนเห็นพฤติกรรมอะไรของมันไหมคะ พฤติกรรมของทองคำนะคะ เมื่อเช้าที่เราโดน เอส แอล กันไปคือไม่เด้งเลย ลักษณะพฤติกรรมแบบนี้คือไม่มีแรงซื้อ โอเคไหมคะ ต่อให้มันมี classic divergence หรือว่ามันมีสัญญาณการกลับตัวนะคะ แต่ถ้าเราเห็นพฤติกรรมมันแล้วว่าไม่มีแรงซื้อเลย เราก็ต้องยอมแพ้ไปตามแผนก่อน โอเค เราต้องยอมแพ้ไปตามแผนก่อนนะคะ ส่วนแผนตอนนี้นะคะ ณ ตอนนี้เลยเนี่ย มีอะไรบ้าง แน่นอนว่าโซนนี้เราถูกทำลายใช่ไหมคะ เดี๋ยวลบออกก่อนนะคะ demand นี้นะคะ แผนนี้เราแพ้ไปแล้วหนึ่งแผนนะคะ ทีนี้แผนที่เรารอณตอนนี้นะคะ อ่ะ ขอย้อนไปดูใน time frame สี่ชั่วโมงใหม่ พอเรามาดูในสี่ชั่วโมงเราจะเห็นว่าไอเนี่ยที่มันเคยตีขึ้นได้นะคะ ตอนนี้มันเสียทรง โอเคไหมทุกคน มันเสียทรงนะคะ ให้เราเอา trend line ออกไปก่อน แต่ให้เราดูว่าแนวรับถัดไปหรือ demand ถัดไปเนี่ยอยู่ตรงไหนนะคะ ฟิล์มก็จะเห็นว่านี่ นี่แหละนะคะ มีโอกาสที่ราคาจะลงมาถึงโซนนี้นะคะ ซึ่งในโซนนี้ราคาจะอยู่ตั้งแต่ หนึ่งเก้า ประมาณ หนึ่งเก้าสองศูนย์ เอาวางเป็นราคานัยยะนะคะ ตั้งแต่ หนึ่งเก้าสองศูนย์ จนถึง หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ ซึ่ง หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ เนี่ยมีนัยยะนะคะ ทำไมถึงมีนัยยะ ทุกคนลองดูใน time frame day เห็นไหมคะว่าใน time frame day เนี่ย low ล่าสุดของมันที่มันสร้างไว้เนี่ย คือตรงนี้แหละ คือ หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ เนี่ยแหละ เพราะฉะนั้นถ้าราคาจะปรับตัวขึ้นต่อไม่ควรที่จะหลุด หนึ่งเก้าหนึ่ง ศูนย์ โอเค แต่ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบไม่คาดฝันนะคะ ถ้ามันหลุดละโค้ชถ้ามันหลุด หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ ลงมาได้ให้ทุกคนลองดูก่อนว่ามันหลุดจริงหรือหลุดหลอก มันหลุดแค่แทงไส้ลงมาหรือเปล่า ให้เราดูตอนที่มันปิดแท่ง time frame day นะคะ ถ้าหลุดแบบหลุดจริงๆคือ โอ้โห แท่งเทียนนี่สีแดงปิดใต้ หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ ลักษณะแบบนี้นะคะ มีโอกาสที่ราคาจะลงต่อ โอเคนะ ถ้ามันหลุด หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ จริงๆ มีโอกาสที่ราคาจะไปถึงตรงไหนได้บ้างอะเราก็ขยับมาดูใน time frame week โอ้ ทุกคนเห็นอะไรยัง ถ้าหลุด หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ นะคะ นี่ค่ะ มีโอกาสที่ทองคำนะคะ จะลงมาถึงโซนด้านล่างนะคะ ที่ราคา หนึ่งแปดเก้าเจ็ด นะคะ หนึ่งแปดเก้าเจ็ด นะคะ จนถึงราคาโซนล่างเนี่ย หนึ่งแปดแปดศูนย์ โอเค ถ้าหลุด หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ ลงมานะคะ เราจะมารอกันที่demand ของ time frame week ตรงนี้นะคะ หนึ่งแปดเก้าเจ็ด ถึง หนึ่งแปดแปดศูนย์ นั่นเองนะคะ โอเค เอาแล้ววันนี้ล่ะ โอ้โห ตอนอีหนึ่งแปดแปดศูนย์ อีกยังไกลเลยค่ะโค้ช วันนี้เทรดอะไรได้บ้างนะคะ อย่างที่ฟิล์มพาดูนะคะ มันยังมีdemand อยู่ตรงนี้นะคะ ที่รออยู่ โอเคไหม มีdemand ตรงนี้ที่รออยู่ หนึ่งเก้าสองศูนย์ ถึง หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ ถ้าเกิดว่าราคาลงมาแล้วมีสัญญาณกลับตัวนะคะ ฟิล์มจะส่งสัญญาณให้เข้าเทรดอีกทีหนึ่งนะคะ ส่วนถ้าเกิดว่าหลายๆคนมองว่า เฮ้ย เนี่ยมันมี คิว เอ็ม หรือเปล่า คิว เอ็ม ใน time frame สี่ ชั่วโมง อ่า ใช่ มันมีนะคะ ซึ่งตอนนี้ราคากำลังมาทดสอบที่ คิว เอ็ม อยู่นะคะ แต่ฟิล์มยังไม่ค่อยอยากให้เรา buy ตรงนี้กันนะคะ ไม่ค่อยอยากให้เรา buy ตรงนี้กัน ด้วยเหตุผลที่ว่าราคาเนี่ยมันยังไม่ค่อยมีแรงซื้อเท่าไหร่นะคะ มันยังไม่ค่อยมีแรงซื้อเท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าเราจะ buy นะคะ ฟิล์มแนะนำนะ ให้มันทำพฤติกรรมแบบนี้ก่อน อ่ะ ดูใน เอ็ม ห้า ก็ได้นะคะ ถ้าเราจะ buy นะคะ ให้เรารอมันทำพฤติกรรมแบบนี้ ก็คือเป็นพฤติกรรมกลับตัวใน time frame เล็กๆก่อนนะคะ เนี่ย ตอนนี้มันมันทำ high low ต่ำลงมาเรื่อยๆใช่ไหมคะ เด้งแต่ละทีก็คือไม่ชนะ swing high ก่อนหน้าเลยนะคะ ตอนนี้ก็ปรับตัวลงมา แล้วก็กำลังเด้งนะคะ ถ้ามันเด้งแล้วมันยังไม่ชนะ swing high ก่อนหน้า อ่ะ อาจจะมาติดอยู่แถวๆนี้แหละ มีโอกาสที่จะลงต่อได้อีก ทันไหม เพราะฉะนั้นการ buy แถวๆนี้ยังคงเสี่ยงอยู่ จะต้องเป็นการเก็บเด้งสั้นๆ เด้งปุ๊บออก เด้งปุ๊บออกแบบนี้นะคะ ซึ่งระยะ ที พี กับระยะ เอส แอล มันอาจจะไม่คุ้มนะคะ ก็เลยยังยังไม่ส่งสัญญาณให้นะคะ แต่ถ้าเราจะ buy นะคะ ฟิล์มแนะนำให้มันทำพฤติกรรมแบบนี้ คือทำ high ชนะ high ก่อนหน้าก่อน รอเทรดจังหวะ คิว เอ็ม แบบนี้ได้ แต่การ buy เนี่ยก็เป็นการเทรด buy สั้นๆเหมือนกัน เพราะอะไรรู้ไหม เพราะลองมาดูใน time frame หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ เราจะเห็นว่าเมื่อเช้าเนี่ยที่ราคามัน drop ลงมานะคะ มาชน เอส แอล เรา มันสร้างโซนเอาไว้ให้เราด้วย เห็นไหม drop base drop ตรงนี้นะคะ เป็น supply ที่เขาสร้างเอาไว้ให้เราเมื่อเช้า ซึ่งถ้าถามว่า เฮ้ย โซนเนี้ยเทรด sell ได้ไหม ฟิล์มจะตอบว่าต้องรอเช็คสัญญาณกลับตัวนะ พอราคามันขึ้นมาถึง supply นะคะ เช็คสัญญาณกลับตัว แล้วจะ sell หรือไม่ sell นี่อีกเรื่องหนึ่ง เพราะอย่าลืมว่าการเทรด sell เนี่ยยังคงเป็นการสวนเทรนใน time frame ใหญ่อยู่ โอเคนะคะ อาจจะได้ sell นะคะ อาจจะได้ sell สั้นๆ มโนของฟิล์มตอนนี้นะคะ คือลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวนะ อืม สมมุติถ้ามันจะเด้งจากตรงนี้ใช่ไหมคะ ขึ้นมาตรงเนี้ยอ่ะอาจจะได้ sell นะคะ sell ลงมาแล้วเรารอช้อนอีกทีที่โซน demand ด้านล่างนะคะ ทีนี้พอช้อนที่ demand ด้านล่างเราก็ต้องรอดูหน้างานอีกนะคะ ว่ามันจะขึ้นมีแรงซื้อเยอะไหมถ้ามีแรงซื้อเยอะมันอาจจะขึ้นต่อเลยนะคะ ตาม time frame day โอเค แต่ถ้าอย่างที่พิมพ์บอกเมื่อกี้ ถ้าเกิดว่ามันเด้งได้น้อยนะคะ แล้วลงต่อแล้วหลุด หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ เราก็จะไปรอที่โซนของ time frame week โอเคไหมคะทุกคน ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้เป็นแผนในวันนี้นะคะ สรุปอีกทีหนึ่ง สรุปอีกทีหนึ่งโซนที่เรารอ buy นะคะ มีโซนที่ หนึ่งเก้าสองศูนย์ ถึง หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ รอสัญญาณกลับตัวก่อน หรือรอให้มันสร้าง pattern คิว เอ็ม ใน time frame เล็กๆนะคะ ค่อย buy จะปลอดภัยกว่าการที่เราเล่นจังหวะกลับตัว โอเค ถ้าเกิดว่าเราจะเล่นจังหวะกลับตัวในในสถานการณ์ที่กราฟมันเด้งน้อยแบบนี้คือไม่ค่อยมีแรงซื้อนะคะ ต้องลดความเสี่ยงแล้วก็เข้าเร็วออกเร็ว โอเคไหมคะ เด้งปุ๊บเก็บ เด้งปุ๊บเก็บก่อน หรือกันทุนเป็นอย่างน้อย โอเค ส่วนแผน sell นะคะ ตอนนี้มองไว้ที่แถวแถวโซนเนี้ยแหละค่ะ หนึ่งเก้าสี่สาม ถึง หนึ่งเก้าห้าศูนย์ นะคะ ก็ต้องรอ confirm เหมือนกันนะคะ แล้วแผน sell อาจจะต้องลดความเสี่ยงด้วยในการเทรด โอเคไหมคะอ่ะอันนี้ก็เป็นแผนการเทรดทองคำในวันนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะคะ กดติดตามช่อง YouTube ของเราด้วยนะคะ เขาเรียกว่าอะไรนะ กด subscribe ใช่ไหมเออ นะคะ กด subscribe ช่อง YouTube ของเราด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปความรู้ดีๆ เดี๋ยวฟิล์มกำลังทำตารางอยู่นะคะ จะมีการสอนนะคะ ตั้งแต่พื้นฐานเลย เอาตั้งแต่ Forex คืออะไรนะคะไปจนถึงเรื่องเทรนด์ไปจนถึงเรื่องของแท่งเทียนกลับตัวเป็นความรู้พื้นฐานทั้งหมด mindset พื้นฐานทั้งหมดในการเทรดนะคะ จะพยายามทำออกมาให้ทุกคนนะคะ เป็นคลิปใหม่ๆนะคะ ทุกคนจะได้เรียนรู้กันไปนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเนาะ แล้วนะคะ เดือนหน้าค่ะ เดือนหน้า อันนี้จะหมดเดือนแล้วใช่ไหมคะ เดือนหน้าเมษายนนะคะ สิบแปด นะคะ เวลา หกโมงครึ่งทุกคนอย่าลืมนะคะ เรามีนัดกันนะคะใน เจ็ด วันปั้นเทรดเดอร์นะคะสำหรับใครที่เคยผ่านนะคะ demand supply ท่าไม้ตายพันล้านมาแล้วนะคะ ยังแบบเอาไปใช้แล้วยังงงๆมึนๆ หรือยังไม่เคลียร์สักทีเดียวนะคะ หรือมีคำถามอะไรที่สงสัยอยากจะได้รับการ coaching นะคะ ต้องมาเจอกันนะคะ เจ็ด วันปั้นเทรดเดอร์นะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจอย่าลืมที่จะทักถามแอดมินได้เลยนะคะทำคุณสมบัติเข้าห้องเรียนนะคะ แล้วเจอกันนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย